มิ Miss Angel 2, สอีวีแองเจ2000เอาหรอบทดสอบความสามารถและในหอบนี้กติกาของเขาจะให้ผู้เข้าแข่งขันได้โชว์ความสามารถและศักยภาพของตนเองได้เต็มที่ว่าะจะเป็นการทายฮู้พตทศูดและการทายคอนเทนต์เฮาจะมาทดสอบความสามารถของผู้เข้าแข่งขันทั้ง15คนว่าใครจะเหมาะสมจะเป็นมิสอีวีแองเจิ้ลชน บายดีเมนเทอร์เซอร์เดอร์หรือว่าเชิญเมนเทอร์ไอโคโลกันได้กันลูกทีมเฮาหนีกับเซมิเบอร์หนึ่งเบอร์เก้าแล้วก็เบอร์สิบเอ็ดนาะเจ้าบอกเลยว่ามีแต่คนคุณภาพคนดีๆทั้งนั้นใครที่อยู่กับเมนเทอร์เซอร์นะบอกเลยว่ามันมีคาวมายญะเนาะเพราะว่าเฮาเป็นมืออาชีพเป็นโปรเฟสชัเนอลอยู่แล้วเรื่องความสามารถของแต่ละคนบอกเลยว่าได้แน่นอนเนาะบอกเลยว่าแต่คนมีความที่แบบเข้ากับทุกคนได้เป็นคนเฟรลลี่แล้วก็เฮ็ดเบียคือตั้งแต่เฮ็ดเบียแล้วก็ที่สำคัญคือแต่ละคนเก่ง นี่เราจะทำนี่แหละเก่งแห่งสบายดีอ่าได้หมายเลขสี่ก, 4, กับหมายเลขแปดบอคอยยากไปไหน่อยเนาะเพราะว่าน้องๆกับมีความสามารถอยู่แล้วบางน้องๆอ,อาจจะบริหัวเฮียคอนเทนต์เนียไหร่อันนี้ก็เลยบอ,อกไปแบบเสนอแน,น่น่นนี่เฮียนห่น้องมีคอนเทนต์ไาเต้เด้อ ตื่อมาเด้อค่ะพวกเราเองเนาะก็ได้ปิดมินเทอร์ของหมายเลข12นั่นเองส่วนตัวคิดว่าบุคไปยากหลายเนาะกับเบอร์12เพราะว่าเป็นคนที่เกี่ยมพร้อมมาอยู่แล้วก็รู้สึกว่าหมายเลข12เนาะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจแล้วก็มีความค่อนข้างที่จะมีความพับพิษชอบสูงเนาะคิดว่าได้แน่นอนเนาะมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์วันี้อย่างต้องมั่นอันนี้ก็ไปซื้อมาแล้วเนาะธรรมดาได้อยูค่ะนะสบายดี เมนเทอร์ิส่าเนื้อเมนเทอร์่อนเนื้อหมายเลขศูนย์เจ็ดก็หมายเลขห้าจ้าอ่าว่าเรื่องหมายเลขศูนย์เจ็ดกะโอเคเลยแล้วเป็นคนที่เตรียมพอม้อไอย่างาดีวนหมายเลขศูนย์ห้าก็คือเฮ็ดออกมาได้ดีเลยมอดาบกอย่างลายแล้วก็เราก็เฮ็ดเองเฮ็ดเองหมดเลยผู้อยากว่าลายกะเบิรงคลิปที่ออกมาดีกว่ากะเบิรงคอนเทนต์ที่จะออกมาดีกว่าเพราะว่าเข้ากันเน้นความสดใสเน้นแบบประจำใจอยู่แล้วอ่าได้หมายเลขสิบสี่ถือว่าหมายเลขสิบสี่มีความแบบว่าเห่าหันก็คือแบบฮับฟังคนอื่นได้ดีพร้อมจะแบบฟัง แล้วก็พรอมจะเห็ดเลยคะนะคือว่าออกมาได้โอเคแล้วก็ดีเลยดีทุกอย่างเลยได้หมายเลขศิษา มีความยาั่งายานยงไแบบไานนอกจับเป็นคนที่ว่ากบโอเคเป็นคนที่ว่าหุ้มห้างกับเวลาอยู่กับโดก็หื่อว่ารถมันก็กนนกดูขึ้นเสื้อว่านอกเป็นคนที่เก่งเสื้อว่านอกเป็นคนที่มีความสามารถหลายสบายดีเมนเทอร์น้ำฝนเดอ้อหมายเลขสามหมายเลขสิบห้าเนาะน้องฟ้าใสบบยางไหลย,บง,ย,หลยบง่านไหลเน้นคุณภาพหลายกว่าระว,วังโตวไว้เดอ้อเมนเทอร์คนอื่นๆนะเพราะว่าทีมขเขาเลิศยู่แล้วค่ะสบายดีเมนเทอร์อเล็กเดื้อลูกทีมของอเล็กแมนจะได้เบอร์สอง bờ hốt là cả bờ ship ส่วนหมายเลข2นี่ขายสวยมาความมุ่งมิ่งมาความน่ารส่วนหมายเลขคบมีความกล้ามีความแสดงออกมีคาแรคเตอร์ในการที่จะไป่ายหนังได้อีกส่วนหมายเลข1ิหมายเลข1ิบนี่มุสวาคอนเทน์เราจะเป็นแบบเราจะมักในการขายพอได้ยินว่าเราขายสินค้าให้กับอพอแม่เราอยู่แล้วแล้วเราก็เลยเอาตัวจุดนี้จุดดีของเรานี่แหละมาเฮ็ดคอนเทนต์สุดท้ายน,นี้ก็อยากฝากถึงมิสอีวีแองเจทั้งส5้าคนสู้ๆเด้อไอเป็นกําลังใจให้เสมอทุกคนเก่งทุกคนมีความสามารถ และไอเซือบ่าทุกคนจะไปเป็นหมายเลขหนึ่งในมิสอีวีแองเจอร์ได้แน่นอน